ปีศาจต้นกำเนิดที่ถูกมองว่าเป็นตัวตนที่บ้าพลัง แล้วก็มีชื่อเสียงที่ย่ำแย่ที่สุดในบรรดาปีศาจต้นกำเนิดด้วยกัน ตัวเธอเป็นปีศาจที่ไม่สามารถเจรจาด้วยได้ครับ แล้วก็ยังชื่นชอบการต่อสู้มากๆ ถึงขนาดที่ว่ากล้าหาเรื่องจอมมารเลออนนะครับ จนทำให้ตัวของเลออนเนี่ยปวดหัวอยู่เป็นประจำ ปีศาจต้นกำเนิดจอมทำลายล้าง ตัวเธอเป็นสัญลักษณ์ของความงดงามที่มาพร้อมกับความบ้าคลั่ง ซึ่งเธอคนนี้ก็คือคาเรร่านั่นเองนะครับอ่าและในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการสรุปข้อมูลและความสามารถทั้งหมดของคาเรร่าปีศาจต้นกำเนิดสีเหลืองจอมทำลายล้างแห่งเทมเพสเอาเลยครับผมก็ต้องขอกล่าวสวีดาสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับแล้วก็ผู้ติดตามทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่กับผมคนเดิมอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าคาเรร่าเนี่ยมีบทบาทสำคัญในนิยายเล่มที่ ยี่สิบ ครับซึ่งนิยายเล่มที่ ยี่สิบ ตอนนี้นะครับเข้าไทยแล้วสำหรับใครที่ชื่นชอบคาเรร่าเป็นการส่วนตัวแล้วก็อยากจะอ่านบทบาทของเธอแบบละเอียดนะครับก็สามารถซื้ออ่านได้เนาะและเหมือนเดิมเลยครับเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอเตือนทุกคนไว้ก่อนนะครับว่าจะมีการเปิดเผยข้อมูลแล้วก็เนื้อเรื่องสำคัญในนิยาย light novel หรือก็คือมีการ spoil นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครไม่ชอบโดนการ spoil ก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะและถ้าหากว่าเนื้อหาในคลิปนี้นะครับมีข้อมูลไหนที่ผมพูดผิดไปหรือว่าไม่ได้พูดครับก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับส่วนใครที่อยากจะเสริมเพิ่มเติมข้อมูลหรือว่า spoil เนื้อเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้เลยเนาะแต่ก็ช่วยเว้นบรรทัดไว้หน่อยนะครับเผื่อบางคนเขาไม่อยากจะอ่านเจอคอมเมนต์ spoil สุดท้ายครับก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาของคลิปครับยังไงก็รบกวนช่วยกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเอาเลยครับแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้แล้วก็ไปเข้าเนื้อหาของคาเรล่ากันเลย ตาม step ของช่องเรานะครับก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอพูดถึงประวัติแล้วก็วีรกรรมของคาเรล่ากันก่อนแต่เนื่องจากว่าในนิยายนะครับมีการกล่าวถึงวีรกรรมของนางค่อนข้างจะน้อยมากๆรู้เพียงแค่ว่าก่อนที่คาเรล่าจะมาเจอกับริมุรุนะครับถิ่นฐานดั้งเดิมของเธอครับก็จะอยู่ที่อาณาจักรทองคำเอลโดราโดของเลออนสถานที่ตรงนั้นนะครับมีการทับซ้อนกันระหว่างโลกปีศาจแล้วก็โลกมนุษย์ครับและจากที่เคยไปอ่านข้อมูลมานะครับดูเหมือนว่าครั้งหนึ่งตัวของคาเรล่าเนี่ยเกือบจะได้ร่างเนื้อมาจุติบนโลกแล้วเพียงแต่ว่าตัวของเลออนเนี่ยไปขัดขวางซะก่อนนะครับนี่จึงเป็นประเด็นที่ทำให้ตัวของคาเรล่านะครับแค้นตัวของเลออนมากๆและแล้วมหากาพย์การกวนประสาทนะครับก็ได้เริ่มต้นขึ้นด้วยความแค้นครับตัวของคาเรล่าเนี่ยก็คอยปั่นประสาทยุแย่เลออนอยู่เป็นประจำนะครับไม่ว่าจะปลดปล่อยปีศาจในอานัตเนี่ยให้ไปก่อกวนบ้างละยิงเวทนิวเคลียร์ใส่เมืองของเลออนบ้างละแต่ถึงอย่างนั้นครับด้วยความที่เป็นผู้ใหญ่ของเลออนบวกกับการที่ตัวเขาเนี่ยไม่ต้องการจะให้มีการนองเลือดครับเพราะไม่อยากให้ตัวของคาเรล่าลืมตาตื่นเลออนเนี่ยก็เลยเลือกที่จะไม่ตอบโต้นะครับซึ่งในนิยายนะครับมีการบอกไว้ว่าตัวของเลออนเองก็มีโอกาสที่จะชนะคาเรล่าได้ซึ่งทางเลออนครับก็เลือกที่จะไม่ใช้ความรุนแรงแต่เลือกที่จะเจรจาทางการทูตแทนแต่ทว่าทางฝั่งของคาเรล่าก็ไม่สนใจ เนื่องจากว่าเลออนนะครับเหมือนจะเป็นที่ยอมรับของกีทำให้ตัวของคาเรร่าเองก็อยากจะปะทะกับเลออนมากๆซึ่งเธอก็ไม่สนใจด้วยซ้ำนะครับว่าจะแพ้หรือว่าชนะในนิยายนะครับมีการบอกไว้ด้วยว่าตัวของคาเรร่าเนี่ยเป็นปีศาจจุดเริ่มต้นที่นิสัยเสียมากที่สุดแล้วครับและนอกจากนี้ครับตัวเธอยังเป็นต้นเหตุที่ทำให้เลออนเนี่ยไม่ค่อยอยากจะออกไปจากเมืองเพราะว่าในอาณาจักรเอลโดราโดนะครับจะมีเพียงแค่เลออนเท่านั้นที่สามารถรับมือกับคาเรร่าได้ซึ่งนี่ก็คือประวัติแล้วก็วีรกรรมของแม่นางคาเรร่านะครับเอาล่ะต่อไปครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง Ultimate Skill ที่ตัวของคาเรร่านะครับครอบครองกันหน่อยโดย Ultimate Skill ที่คาเรร่าครอบครองครับนั่นก็คือ Ultimate Skill อาบาดอนราชันแห่งการทำลายล้างโดยความสามารถที่หนึ่งของอาบาดอนนะครับนั่นก็คือเร่งการคิดคำนวณในนิยายนะครับยังไม่มีการบอกว่าตัวเธอสามารถเร่งการคิดคำนวณได้กี่เท่าแต่ถ้าจะให้ผมคาดเดาเนี่ยก็ประมาณหนึ่งล้านเท่านะครับหรืออาจจะสิบล้านเท่าในหนึ่งวินาทีของโลกความจริงนะครับคาเรล่าสามารถยืดออกไปได้ประมาณหกเดือนหรืออาจจะหนึ่งปีครับความสามารถที่สองของอาบาดอนครับนั่นก็คือยานครอบจักรวาลความสามารถที่จะทำให้ตัวของคาเรล่านะครับสามารถตรวจจับสิ่งที่อยู่รอบตัวได้ความสามารถที่สามครับจิตคุกคามแห่งจอมมารคือความสามารถที่เอาไว้คุกคามข่มขู่ศัตรูครับซึ่งผลลัพธ์ของมันเนี่ยก็อาจจะทำให้ศัตรูนะครับไม่สามารถขยับได้หรืออาจจะสลบไปเลยก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับความแรงความสามารถที่สี่ครับควบคุมช่องว่างปริภูมิเวลามันคือความสามารถในการ teleport ไปยังอีกมิติหนึ่งและยังสามารถ teleport ไปยังสถานที่หนึ่งด้วยความคิดได้ด้วยนะครับความสามารถที่ห้าครับม่านพลังพหุมิติซึ่งตัวของคาเรล่าจะสามารถทำการใช้มิตินะครับมาคุมร่างกายหรือว่าห่อหุ้มร่างกายของตัวเองเพื่อเป็นเกราะป้องกันได้ครับความสามารถที่หกครับทะลวงเขตแดนมันคือความสามารถที่เอาไว้เจาะพวก barrier นะครับและยังรวมไปถึงเจาะพวกอาณาเขตที่ถูกกางเอาไว้ซึ่งไอ้เจ้าอาณาเขตหรือว่าเขตแดนพวกนี้เนี่ยก็จะมีปรากฏอยู่ในอนิเมะซีซั่นสองนะครับช่วงที่ฟาวมุสเนี่ยทำการโจมตีเทมเพสมันก็คือเขตแดนที่ทำให้พวกชีออนนะครับอ่อนแอลงจนโดนจัดการไปนั่นแหละเนาะความสามารถที่เจ็ดครับความสามารถสุดท้ายนั้นก็คือผ่ามิติสุดยอดความสามารถสายเจาะเกราะที่ว่ากันว่าทะลวงมิติได้ครับต้องอธิบายก่อนนะครับว่ามิติเมื่อเอามาใช้เป็นการป้องกันมันจะถือว่าเป็นเกราะป้องกันที่สุดยอดมากๆครับเพราะมันสามารถป้องกันการโจมตีทางกายภาพแล้วก็เวทมนต์ได้แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการจะเจาะมิติได้นะครับจะต้องใช้การโจมตีจากมิติมาหักล้างนอกจากนี้ครับในนิยายมีการบอกไว้ด้วยว่าผ่ามิติของคาเรล่าตัวนี้เนี่ยสามารถเจาะและทำลายเขาวงกตของรามิลิสได้ด้วยครับถึงแม้ว่าอานุภาพของมันนะครับอาจจะไม่เทียบเท่าของเวลกรินแต่ด้วยความสามารถนี้ครับมันก็เพียงพอที่จะทำให้คาเรล่านะครับเป็นสาย carry ที่อันตรายที่สุดในเทมเพสแล้ว นอกจาก Ultimate Skill อาบาดอนแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าคาเรล่าเองก็จะมีความสามารถของ Ultimate Skill ซันดาฟอน ราชันแห่งการพิพากษาของทัศยะคอนโดด้วยครับ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าคาเรล่าเนี่ยได้มาทั้ง Ultimate Skill เลยไหม หรือว่ามันเป็นความสามารถที่ติดมากับปืนที่ทัศยะมอบให้กับคาเรล่านะครับอ้าวเป็นว่าความสามารถของพวกซันดาฟอนเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ใน art แล้วกันเนาะ อ่ะเรามาดูข้อมูลความสามารถทั่วไปของคาเรล่ากันหน่อยนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ขอเริ่มจากพละกำลังของคาเรล่าครับ พูดได้เลยนะครับว่าในบรรดาสามสาวปีศาจครับตัวของคาเรล่านอกจากจะมีปริมาณพลังงานที่เยอะแล้ว ตัวเธอยังมีพละกำลังเยอะที่สุดในบรรดาสามสาวปีศาจด้วยครับ ดีไม่ดีนะครับตัวเธออาจจะเป็นข้ารับใช้ที่มีพละกำลัง top สามของริมุรุเลยก็ได้ แต่ถึงแม้ว่าจะมีพละกำลังที่เยอะนะครับแต่ตัวเธอเนี่ยไม่ได้เก่งกาจด้านการต่อสู้ด้วยศิลปะการต่อสู้ครับ ปกติในการต่อสู้นะครับตัวของคาเรล่าเนี่ยมักจะใช้ตัวของดาบที่เธอนะครับสร้างขึ้นมา และถึงแม้จะเห็นว่าเธอเป็นสาย carry นะครับแต่ว่าเธอได้รับการฝึกใช้ดาบจากอากิล่าด้วยนะครับแต่ถึงแม้ว่าตัวเธอจะได้รับการฝึกใช้ดาบมานะครับแต่ก็ใช่ว่าเธอจะมีชั้นเชิงแล้วก็แท็กติกที่เก่งกาจเหมือนกับเบนิมารุหรือว่าริมุรุครับตัวเธอเนี่ยมีดีเพียงแค่พละกำลังเท่านั้นนะครับทำให้เวลาในการต่อสู้โดยการใช้ดาบนะครับคาเรล่าจะไม่มีพวกกระบวนท่าที่งดงามเหมือนกับฮาคุโร่หรือว่าเบนิมารุนะครับตัวเธอจะเน้นไปที่พลังทำลายล้างจากการเหวี่ยงดาบเท่านั้น ส่วนด้านพลังป้องกันนะครับต้องบอกว่าตัวเธอก็เหมือนกับปีศาจต้นกำเนิดตนอื่นๆนี่แหละ เพราะว่าเธอสามารถใช้ความสามารถในการรังสรรค์วัตถุนะครับสร้างเสื้อผ้าที่มีความแข็งเทียบเท่ากับเกราะระดับ God ได้ครับถึงแม้ว่าเธอนะครับจะมีความสามารถในการป้องกันที่พอๆกับเทซาลอสซาแล้วก็อาติมาแต่ถ้าเรื่องความอึดถึกทนนะครับตัวเธอเหนือกว่าสองคนนั้นแน่นอน ส่วนเรื่องความเร็วนะครับดูเหมือนว่าตัวของคาเรล่าเนี่ยจะมีความเร็วที่เทียบเท่ากับแสงครับ เอาล่ะต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูความสามารถในการต้านทานของคาเรล่าหลังจากที่ลืมตาตื่นกันหน่อยนะครับซึ่งความสามารถในการต้านทานเนี่ยก็เหมือนกันหมดเลย ซึ่งก็ได้แก่ หนึ่ง ลบล้างการโจมตีทางกายภาพ สอง ลบล้างสภาวะผิดปกติ สาม ลบล้างสภาวะการโจมตีทางจิตใจ สี่ ลบล้างผลกระทบจากสิ่งแวดล้อม และสุดท้ายครับต้านทานการโจมตีจากเวทศักดิ์สิทธิ์ส่วนเวทมนต์ที่คาเรล่าใช้นะครับจะมีอยู่สองตัว ตัวแรกก็คือเวทอันธการหรือว่าเวทธาตุมืด ส่วนตัวที่สองก็คือเวทธาตุทั่วไปนะครับ ต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดู art แล้วก็ท่าโจมตีของคาเรล่ากันหน่อยนะครับ ตัวแรกครับนั่นก็คือ Abyss Claw หรือว่าเพลิงสีดำจากนรกครับ คุณสมบัติของมันนะครับก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะว่ามันเป็นไฟที่สามารถเผาผลาญได้ทั้งกายเนื้อแล้วก็ร่างวิญญาณครับ ตัวที่สองครับนั่นก็คือ Gravity Collapse เป็นท่าโจมตีขนาดใหญ่ที่ผสมเพลิงดำลงไป รัศมีการทำลายล้างนะครับก็น่าจะหลายกิโล ในนิยายครับมีการบอกไว้ว่าเมื่อเปิดใช้งานนะครับรูปลักษณ์ของมันเนี่ยจะคล้ายคลึงกับเสา นอกจากจะมีรัศมีที่กว้างแล้วครับความสูงของมันครับมันก็ยังสามารถเชื่อมฟ้ากับดินเข้าด้วยกันได้เลยคาเรล่าครับได้ใช้ท่านี้ในการจัดการทหารจักรวรรดิไปหลายแสนนายด้วยการโจมตีครั้งเดียวครับท่าที่สามครับ Abyss Annihilation สุดยอดท่าไม้ตายที่รุนแรงที่สุดของคาเรล่านะครับสำหรับท่านี้ครับตัวเธอจะทำการเรียกสสารมืดจากขุมนรกนะครับมาใส่ใน Gravity Collapse ซึ่งอานุภาพของมันครับในนิยายบอกว่ามันสามารถทำลายล้างดาวเคราะห์ได้เลยครับถ้าคาเรล่าใช้ผิดที่ผิดทางครับรับรองว่าโลกเนี่ยได้หายไปแน่นอนท่าที่สี่ครับ Nuclear Cannon ถึงแม้ว่า Nuclear Cannon นะครับจะมีอานุภาพที่ต่ำกว่า Gravity Collapse หรือว่า Abyss Annihilation ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่อานุภาพของมันครับก็เพียงพอที่จะจัดการพวก Archdemon หรือว่าตัวตนระดับ A พิเศษได้ในการโจมตีครั้งเดียว ท่าที่ห้าครับ Nuclear Flame สำหรับ Nuclear Flame นะครับอานุภาพของมันจะรุนแรงกว่า Nuclear Cannon ครับเพราะว่าต่อให้เป็นพวกตระกูลจอมมารถ้าโดนท่านี้เข้าไปเนี่ยก็น่าจะไม่รอดฮะสำหรับ Nuclear Flame นะครับถือได้ว่าเป็นเวทระดับสูงที่แม้แต่ Archdemon ด้วยกันเองครับยังต้องรวบรวมพลังทั้งหมดนะครับเพื่อใช้ในการโจมตีแค่ครั้งเดียวแต่สำหรับคาเรล่าแล้วครับตัวเธอเนี่ยสามารถยิงได้ไม่จำกัดครั้งนะครับถึงแม้ว่า Nuclear Flame นะครับจะมีรัศมีการทำลายล้างที่ไม่สามารถเทียบได้กับ Abyss Annihilation หรือว่า Gravity Collapse ครับแต่ทว่าแค่การโจมตีเพียงครั้งเดียวของ Nuclear Flame นะครับมันก็เพียงพอที่จะทำให้เมืองเล็กๆเมืองนึงหายไปได้เลยเลยครับท่าที่หกครับ Bunker Break เป็นหนึ่งในเวทมนต์นิวเคลียร์นะครับที่ตัวของคาเรล่าจะใส่คุณสมบัติในการเจาะเกราะ barrier เข้าไปโดยอานุภาพของมันนะครับน่าจะเหนือกว่า Nuclear Cannon แน่นอนแถมยังมีคุณสมบัติที่เจาะเกราะอีกด้วยท่าที่เจ็ดครับ Dimension Fault ความสามารถในการป้องกันที่ตัวของคาเรล่าครับสามารถบิดเบือนมิติเพื่อกลายมาเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวเองได้ครับท่าที่แปดครับเป็น art ที่ตัวของคาเรล่าเนี่ยใช้กับดาบนะครับมันคือท่าไม้ตายที่มีชื่อว่าสายหมอกร้อยบุปผาโปรยปลายเมื่อเปิดใช้งานท่านี้ครับคาเรล่าจะทำการปล่อยคมดาบหลายร้อยคมดาบนะครับในเสี้ยววินาทีแล้วมันก็คือท่าที่ทำให้ตัวของคาเรล่านะครับสามารถเอาชนะหนึ่งในนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างทัศยาคอนโดได้นอกจากท่าโจมตีและ art ที่ตัวของคาเรล่าเนี่ยมีครอบครองด้วยตัวเองนะครับตัวเธอยังได้รับความสามารถจากทัศยาคอนโดจากการที่ได้รับดวงวิญญาณของเขาด้วยครับหนึ่งในความสามารถที่ได้รับจากทัศยะมาครับก็คือความสามารถของ Ultimate Skill Sandalphon ครับโดยมันจะมีคุณสมบัติโดยรวมแล้วประมาณห้าอย่างด้วยกันความสามารถที่หนึ่งครับนั่นก็คือ Dispel มันมีคุณสมบัติในการลบล้างผลลัพธ์ของเวทมนต์ท่าที่สองคือ Remove คุณสมบัติของมันก็คือการเจาะ barrier ของคู่ต่อสู้ครับความสามารถที่สามคือ Necrosis มันมีคุณสมบัติในการทำลายวงจรเวทมนต์ของคู่ต่อสู้ความสามารถที่สี่คือ Eraser มันมีคุณสมบัติในการเปิดเผยความสามารถแล้วก็คุณสมบัติเวทมนต์ของศัตรู และนอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติในการเผาผลาญพลังงาน หรือว่าพวกมานาของศัตรูด้วยนะครับและเมื่อเอาความสามารถทั้ง สี่ มารวมกัน ก็จะได้ความสามารถตัวที่ ห้า นั่นก็คือ Judgment กระสุนสังหารเทพครับ แรกเริ่มเดิมทีนี่ครับมันก็เป็นความสามารถที่รุนแรงมากๆอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นความสามารถที่ใช้ได้แค่วันละครั้งเท่านั้นครับ เพียงแค่นัดเดียวนะครับมันก็สามารถสังหารจอมมารที่ลืมตาตื่นได้เลยเลยครับ แต่เมื่อมันมาอยู่ในมือของคาเรล่าครับ และตัวของคาเรล่าเนี่ยได้ใส่คุณสมบัติผ่ามิติเข้าไปอีก อานุภาพของ Judgment นะครับก็จะรุนแรงมากกว่าเดิมถึงขนาดที่ว่าต่อให้เป็นจอมมารโบราณอย่างลูมินัสครับ ถ้าโดนไปนัดเดียวเต็มๆ ก็มีสิทธิ์ตุยเย่แน่นอน คาเรล่านะครับจะใช้ความสามารถของซันดาฟอนร่วมกับปืนอาวุธระดับ God ที่ได้จากทัศยะครับ ไม่ว่าการโจมตีไหนก็ตามที่ออกมาจากปืนระดับ God นะครับมันจะมีอานุภาพที่รุนแรงมากๆเลย อย่าง Mana Bullet ธรรมดานะครับที่คาเรล่าเนี่ยใช้ปืนยิง เพียงแค่นัดเดียวครับมันก็เพียงพอที่จะจัดการตระกูลจอมมารอย่างเครแมนได้อย่างง่ายดายครับอ้างอิงจากนิยายเล่มที่ ยี่สิบ ที่ Mana Bullet ธรรมดาของคาเรล่านะครับสามารถเจาะเกราะอินเซกเตอร์ร่างสมบูรณ์ของเซส พี่ชายของเซกิออนได้ นอกจากความสามารถของซันดาฟอนแล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่าคาเรล่าเนี่ยได้รับพวกกระบวนท่าหรือ art ที่ใช้กับดาบของทัศยามาด้วยไหมนะครับ แต่โดยรวมแล้วครับถ้าโจมตีและก็ art ที่ตัวของคาเรล่ามีเนี่ยก็จะประมาณนี้ เอาล่ะต่อจากนี้ไปเดี๋ยวผมจะเริ่มทำการสรุปบทบาทของคาเรล่าในนิยาย light novel ตั้งแต่เล่มที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบสอง แล้วนะครับ แต่ต้องบอกทุกคนก่อนครับว่าผมจะไม่ได้สรุปแบบละเอียดมากนัก จะสรุปแค่ใจความสำคัญเท่านั้นเนาะ อย่างที่บอกไปครับว่าถ้าใครอยากจะได้เนื้อหาแบบละเอียดเนี่ยก็สามารถไปซื้ออ่านกันได้นะครับ เพราะว่าเล่ม ยี่สิบ เข้าไทยแล้วส่วนใครที่ไม่อยากจะโดน spoil เนื้อหาตรงนี้ครับก็สามารถปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับคาเรล่านะครับจะมีบทบาทในนิยายเล่มที่ ยี่สิบ ซึ่งตัวเธอจะถูกส่งไปยังอาณาจักรของมิลิมครับเพื่อคุ้มครอง และเป็นกำลังเสริมให้กับมิลิมนั่นเองครับในนิยายเล่มที่ ยี่สิบ ครับอาณาจักรของมิลิมจะทำสงครามกับพวกอินเซกเตอร์ที่นำโดยเซรานุสและตัวของคาเรล่านะครับก็จะได้เข้าปะทะกับเซสพี่ชายของเซกิออน ซึ่งตัวของเซสเนี่ยมีปริมาณพลังงานที่เยอะกว่าคาเรล่าครับ ในช่วงเริ่มต้นของการต่อสู้ครับ ตัวของคาเรล่าเนี่ยเหมือนจะได้เปรียบครับ แล้วก็มีการพูดดูถูกตัวของเซส แต่ในช่วงกลางของการต่อสู้ครับ ดูเหมือนว่าเซสเนี่ยจะสูสีกับคาเรล่าครับ ซึ่งตัวของคาเรล่าเองก็มีบาดแผลอยู่เต็มตัวเลย แต่ว่าเธอก็สามารถรักษาได้นะครับ หลังจากที่ต่อสู้กันประมาณหลายชั่วโมงครับ ก็เอากันไม่ลงสักที แต่ในจังหวะนั้นเองครับที่ตัวของพิเลียสครับราชินีของอินเซกเตอร์ก็ได้ทำการลอกคราบวิวัฒนาการให้กับพวกเซสครับจนตัวของเซสเนี่ยมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น มีความสามารถในการพูดไหลลื่นมากขึ้น จากที่ตอนแรกครับที่จะพูดติดๆขัดๆ เมื่อเซสพัฒนาร่างกายนะครับแน่นอนว่าตัวของคาเรล่าเนี่ยก็เป็นฝ่ายโดนยำแต่ก็ไม่ได้โดนยำจนยับเยินอะไรมากนักนะครับและในจังหวะที่เซสเนี่ยเหมือนจะมั่นใจเลยว่าตัวเองชนะ ตัวของคาเรล่าครับก็ได้งัดเอาท่าไม้ตายอย่าง Judgment นะครับยิงใส่เซสซึ่งมันก็เลยทำให้ตัวของเซสครับกลายเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ แต่ทว่าสงครามก็ยังไม่จบนะครับเพราะว่าในจังหวะที่ตัวของคาเรล่าเหมือนจะหมดแรงครับตัวของเซรานุสเนี่ยก็ได้ปรีเข้ามาเพื่อจะทำการปิดชีพคาเรล่าครับโชคดีที่ตัวของคาเรล่าเหมือนจะไหวตัวทันนะครับแต่ว่าก็ไม่สามารถหลบการโจมตีได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้แขนของเธอเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสครับพอได้เผชิญหน้ากับเซรานุสครับตัวของคาเรล่าก็รู้ได้ทันทีว่าเธอไม่สามารถเอาชนะเซรานุสได้แน่ซึ่งเหมือนเธอจะตัดใจแล้วก็เหมือนจะยอมแพ้ไปแล้วนะครับแต่ทว่าตัวของมิลิมก็ได้โผล่มาแล้วก็ทำการเข้าปะทะกับเซรานุสแทนถึงแม้ว่าจะรอดชีวิตมาได้ครับแต่เนื่องจากว่าตัวของคาเรล่าเนี่ยใช้ Judgment ไปแล้วทำให้ตัวเธอเนี่ยแทบจะหมดแรงไม่มีพลังเวทเหลืออยู่แล้วนะครับในขณะที่พวกพ้องต่อสู้กันอยู่ครับแต่ว่าเธอช่วยอะไรไม่ได้เลยมันทำให้เธอเจ็บใจแล้วก็ไร้ประโยชน์มากๆครับแต่ในจังหวะนั้นเองที่อีกสมรภูมิหนึ่งครับที่ตัวของมาซายุคิได้สลับตัวกับลูโดล่าซึ่งตัวของลูโดล่านะครับก็ได้ใช้ความสามารถในการอัญเชิญเหล่าวีรชนมาช่วยในการต่อสู้หนึ่งในวีรชนที่โดนอัญเชิญมาครับก็คือตัวของทัศยาคอนโดนั่นเองทางฝั่งของทัศยานะครับก็ได้มาให้กำลังใจบวกกับให้คำปรึกษาแนะนำให้กับตัวของคาเรล่าครับทำให้ตัวของคาเรล่าครับได้ฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งซึ่งเป้าหมายของเธอตอนนี้ก็คือพีเลียสราชินีของเหล่าอินเซกเตอร์นะครับและในจังหวะที่ตัวของพีเลียสครับเผลอตัวไม่ได้ทันระวังนะครับตัวของคาเรล่าก็ได้ทำการใช้ Judgment ครับทำการยิงใส่หัวของพีเลียสจนตัวของพีเลียสเนี่ยพ่ายแพ้ไปถึงแม้ว่าสมรภูมินี้ครับทางฝั่งของมิลิมเนี่ยจะเป็นฝ่ายชนะแต่ทว่ามันก็ได้เกิดเหตุไม่คาดฝันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตัวของเวลซาร์ครับได้บุกมาแล้วก็ทำการใช้พายุน้ำแข็งครับแช่แข็งทุกคนรวมไปถึงคาเรล่าเหลือเพียงแค่มิลิมเท่านั้นและบทบาทของคาเรล่าในนิยายเล่มที่ ยี่สิบ ครับก็จะจบลงแค่เพียงเท่านี้คาเรล่าจะมีบทบาทอีกครั้งในนิยายเล่มที่ ยี่สิบสอง ครับโดยในเล่มที่ ยี่สิบสอง ครับคาเรล่าสามารถหลุดออกจากน้ำแข็งของเวลซาร์ได้โดยบทบาทของเธอในเล่มที่ ยี่สิบสอง ครับจะไม่มีอะไรมากนักรอดูในเล่มที่ ยี่สิบสาม ครับว่าตัวเธอเนี่ยจะมีบทบาทในการต่อสู้กับคริปติดไหมนะ แล้วแล้วเนื้อหาในคลิปนี้ครับก็จะจบลงแค่เพียงเท่านี้หากมีข้อมูลไหนที่ผมพูดผิดไปหรือว่าไม่ได้พูดครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยส่วนใครที่อยากจะเสริมเพิ่มเติมข้อมูลหรือว่า spoil เนื้อเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้เลยนะครับก่อนจะจากกันไปครับยังไงก็รบกวนช่วยกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้แค่เพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม